เราก็ขอบคุณนะท่านจะได้มาดูแลพี่น้องของเราคริสตจักรของเราแล้วก็งานคริสต์มาสนี้ก็อยากให้เป็นงานหนึ่ง
ตอนนี้นะคะ งานก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะพี่น้องแขกต่างๆก็กำลังทยอยมา <laughs>
ที่ อยู่ใน ความ ชื่นชมยินดีด้วยกันนะครับ
แขกเหลือก็กำลังทยอยมากันนะคะตอนนี้
เราเป็น คริสต์ก็ดีพุทธก็ดีเรามาร่วมกันเรามาช่วยกัน
<sighs> แต่นางรำของเรามีปัญหาไม่มีรถมานะคะนางรำไม่มีรถมา
สนับสนุนงาน งานคริสต์มาสนี้ก็เสมือนงานของพี่น้องคันลืม
แต่ก็ดู
พี่น้องของผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะครับท่านท่านที่มาวันนี้
ดูไปว่า <laughs> จะอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดงานเลยนะคะ
เราก็มีความภาคภูมิใจ
ตอนนี้รอแขก
นะครับที่ท่านมาให้เกียรติมาเป็น
ผู้มีเกียรติท่านทานอาหารอยู่นะคะ
เป็นที่อบอุ่นของพวกเรานะครับพวกเราคริสเตียนก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ
รู้สึกว่าจะ ถ้าเริ่มได้แล้วก็ก็น่าจะโอเคนะแต่โอ้โหนี่
พี่น้องในพิบูลคริสตจักรพิบูลไม่เยอะแต่วันนี้เราก็มีพี่น้องจาก
เอ่อมี
บ้านพลานคริสตจักรบ้านพลาน
มีพี่น้อง
จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญ
หน่วย อาสารักษาความปลอดภัย
และมีพี่น้องจากตะการพืชผลอาจารย์
ป้าก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วยงานไหนนะคะ
วิโรจน์แก้วสะอาดก็มาศาสนาจารย์วิโรจน์
แต่น่าจะเป็นผู้ที่มา รักษาความปลอดภัยนะคะตอนนี้
และก็ที่สำคัญกว่านั้นคริสตจักรฟ้าหวนท่านศาสนาจารย์บุญมีจารุพงษ์ท่านเป็นบิชอป
ก็ เริ่มมา
ของสภาคริสตจักรลูเทอรันในประเทศไทย
ทยอยมาแล้วก็มาทานอาหารนะคะ
อาจารย์สุรเสียงนะครับรับผิดชอบเป็น ผู้ประกาศที่นั่นเป็นผู้รับใช้ที่นั่น
ตอนนี้ก็
สิรินธรคุณพ่อแสวงสมจันทร์
เตรียมการรอนะคะ กำลังรอ
นะครับ คุณพ่อแสวงคุณพี่บัวบาน สุวรรณเพชรแล้วก็จุดประกาศอ่างศิลา
ที่จะถึงเวลานะคะ
นะครับ ก็ เดินทางมานะครับหลายที่หลายแห่ง
พี่น้องเราก็กำลังช่วยกันนะคะ
คืนนี้แล้วก็จะได้พบกับ
ทีม
ไหมไทยใจถึง
อาสารับใช้นะคะ ก็กำลัง
นะครับไม่ใช่ไหมไทยใจสิงนะครับไหมไทยใจถึงจริงๆ
ช่วยกันเตรียม สถานที่นี่
นะครับเพราะท่านก็
<laughs> นักดนตรีของเราด้วยเป็นอาสารับใช้ด้วยนะคะในการที่
มี ความอาวุโสพอสมควรแหละแต่ว่าท่านก็มีใจที่จะเป็นศิลปินเป็นนักแสดง
อาสารับใช้ในคริสตจักรนะคะรับใช้พระเจ้านะคะแล้วก็รับใช้พี่น้อง
ลิปซิงนะครับก็ค่ำคืนนี้ไหมไทย
รับใช้ชุมชนนะคะ
นะครับ ก็สุดยอดนะครับ ถ้า
มาไหม
ท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านคณะ พร้อมแล้วนะครับอยากจะขอเชิญที่เวทีนะครับ เชิญมาที่เวทีท่านบิชอปด้วยนะครับ คณะบิชอป ด้วยผู้รับใช้ถ้าเวทีมันมาไม่เต็มก็จะให้มายืนด้านหน้านะครับยืนด้านหน้าด้วยเพราะว่าเวทีน่าจะขึ้นมาเยอะไม่ได้ เวทีอาจจะถล่มนะครับแต่นี่ขอเชิญนักดนตรีขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าปิ๊กด้วยนะครับขอเชิญน้องปิ๊กด้วยอาจารย์วิโรจน์เราก็จะมาช่วยกันแล้วกันคุณป่องนะครับขึ้นบนเวทีนะครับคงจะเล่นกันนั้นสามสี่คนอ่า ก็มีมือกีตาร์มือเบสคนหนึ่งนะครับคุณป่องก็น่าจะตีกลองโอเคแล้วเนาะ น่าจะเป็นคนบรรเลงกลองแล้วล่ะกีตาร์ก็มีสองตัวนะครับเบสผมจะอีกตัวหนึ่งอาจารย์เติร์ดมาตั้งตัวทางนี้นะอยู่ใกล้คีย์บอร์ดก็ใกล้คีย์บอร์ดก็มือหนึ่งก็เล่นคีย์บอร์ดมือหนึ่งก็เล่นกีตาร์ เดี๋ยวก็จะให้ดนตรี เตรียมดูทุกชิ้นก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับแป๊บหนึ่งแล้วก็ก็จะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ